ครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่สะพานสูงเขาเปลี่ยนที่ทำแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาฝั่งซ้ายเทปูนเทยางมาต่อให้เรียบร้อยนะครับ สะพานสูงเอ่อโรงเรียนมีอิสระนะครับ ไปทำฝั่งรุ่นใหม่แล้วครับตอนนี้ไปทำฝั่งรุ่นใหม่ด้วยครับเนี่ยไปดูนะครับ ทางขวาทำนะครับ ทำแล้ววัน คราวที่แล้วทำใหม่ครับสลับไปสลับมาครับ ก็ทำให้ ดีๆด้วยครับแล้วก็ให้เร็วๆออกตัว ก็ขอบคุณครับทำให้ปลอดภัยก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็ทำให้มั่นคงนะให้อยู่นานๆด้วยครับขอบคุณครับวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดครับ อ่าวันก่อน ทำปรับปรุงซ้ายเรียบร้อยแล้ววันนี้เริ่มต้นปรับปรุงทางขวาใหม่ครับ ครับอำเภอสูงโคราชไม่อำเภอเมืองตำบลเจ้าหอนะครับอ่าตอนนี้ก็ ปรับปรุงอ่า ก่อนทำทำเลนซ้ายเนาะตอนนี้เพิ่งแล้วครับวันนี้มาทำเลนขวาใหม่ครับ ครับ ครับ เมืองโคราชวันนี้ครับ ทำดีๆนะครับโอเคครับขอบคุณครับให้ปลอดภัยก็ถือว่า โอเคครับน้ำหน่อยช่างมันเนาะไม่เป็นไรครับครับ